สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้กาพอกับสองเจโบอีกเลยนะพี่น้องพอกับชาวบัวผ้าพี่น้อง เมื่อนี้เจโบเพิ่นว่าสิไปกู้เขาซอยลุงบอยพี่น้อง ก็เลยว่า เพิ่นว่าเอากบไปฝากงาน ลุงบอย
สาวบัวพาไปใส่เบ็ดกบพี่น้องกับสามี
ชาวบัวผ้าใส่ผู้เดียวพี่น้อง
แม่นติ
สามีบ่ได้ไป
สาวบัวพาเพิ่นได้กบสิไปฝากลุงบอยอีกพี่น้องใส่เบ็ดกบเองพี่น้อง
ชาวบัวผ้าใส่เอง ใส่เองแต่ว่าสามีไปยามนำ
นาง เมื่อวานนี้ได้สมเห็ดปวกมื้อนี้ได้กบเพิ่นน่ะ นั่งอยู่เฮือนก็ได้แต่ของฝากไปลุงบอยกิน
บ่ได้ไล่ดอกนะพี่น้อง ไว้ให้อันเห็ดให้พอนำในเฮือนเนาะพ่อเนาะเนาะพี่น้องอันนี้ก็ว่าเอาไปฝากลุงบอยเผื่อบางทีเพิ่นพอได้ปิ้งให้อัน แม่เฒ่าเนาะพี่น้อง
เพิ่นก็คาล่ำเนาะ
แม่น
แล้วก็อัน เจโบกับมื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวสามไห้เนาะพี่น้องเฮาก็ขึ้นจากไห้จากหน้าก็สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยทุกหม่องทุกบอนเนาะที่เขามารับเบิ่งรับชม เกี่ยวข้าวได้สามไห้พี่น้องตอนเช้านี่ ก็บ่ได้ไปใส่
สาวบัวพาไปหาหน่อไม้
เกี่ยวลายก็ย่านพ้นห้าม
กับคุจิหล่อ
รอบบ่ายก็เลยสาวบัวพาก็ไปขุดจิรอบ่เลยบ่
เริ่มบริคุดนำ เริ่มบริคุดว่าเริ่มบริเกี่ยวนำพี่น้อง
มีแต่เจโบเกี่ยวกับหลานกับน้องชายสาวบัวพาไปหากิน การเลยสิขึ้นแล้วก็สิไปซอย ลุงบอยหรือกำนันบอยกู่เขาเนาะ เจโบก็ซื้อหมักถั่วนำแล้วก็สิ เอาหมักถั่วไปเพิ่นตามนำแล้วก็อัน ได้กบสาวบัวพาหายพอดีแล้ว ให้อันบ่าวบอยปิ้งกบกินกับตำหมักถั่ว จังแซ่บเนาะยุบ ห่อผักขะแยงเนาะคุย จำสิแซ่บพี่น้องเอ้ย บายเดียว พูดแหละพี่น้อง
เบียร์
ไปพอกันอยู่บ้านหลังสีเขียวเนาะพี่น้องเนาะ
พ่ออยู่บ้านหลังสีเขียวพี่น้องไป
ไป
เราจะบ่พาบ่ได้ไปนำดอกพี่น้องมีแต่ป้าไป
ศาสตร์ลาวตั้งแต่ใดมา
จะบ่พาบ่
จะบ่พาอยู่
อีแม่ไป
ว่างไปนำเนาะ
เฮือน
หากิน
จะบ่พาบ่ว่างไปนำเนาะ
ศาสตร์
มาหอด บ้าน สีเขียวแล้วเนาะพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เตรียมตัวกำลังสิลงกู้เขา
มาเพาะหัวหน้าพอดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เจ๊โบกเกี่ยวข้าวหน้าซ้ำไห้พี่น้อง
พายุสิมามื้อแลงครับว่ะ
มา อ้าวบ่
สิลงแรง
ห่วย
เรียกว่าอีสิเอาไปเกี่ยว
สร้างว่าวแท้
ไปเกี่ยวทำเถอะ ยามมัดหน้าตอนนี้
เดี๋ยวสิบอกให้น้องกู้เขาก่อนจ้ะ พายุสิมามื้อแลง
ซ้ำพ่อแบบว่าเวลาเราเบิ่งอิหยังผู้เดียวเท่านั้นรายการนั้นรายการนี้
มันอิน
แบบว่าเราอินได้
ให้
อิน
กัน
แม่น
เบิ่งรายการนั้นรายการนี้เราก็ยังแบบว่าเคยได้
บ่ได้แตกต่างเนี่ยเขาบางได้นี่ตำตึงรถหาย
ตามเลยติ
เป็นยังเม
เป็นหยังจั่งหายเฮ้ย
เป็นยังจะหาย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เมลีขี้เมา
ดีใจนำกระเจ้าพี่น้องเลย
<laughs> ดีใจหยังเฮ้ย ดีใจหยัง
ดีใจ ถึงแม่นว่าเฮาบ่แม่นผู้รัก
อยู่ซ่องเฮาพี่น้องหากะดราม่ากันแบบจบ
แม่น อยู่ซ่อง
บ่าวฝั่งลาว
หัวหน้าหรือว่ากำนันบอยเนาะพี่น้อง
เอาดูลูกดูกบสิตาย
ฮะ <laughs> ได้ของมาฝากติ
กบนางบัวพา ไปใส่เบ็ด
เบิดนะ
ว่าเอามาผากให้ลุงบอย พอดีเจโบซื้อหมักถั่วมาผากเพิ่นเนาะพี่น้อง
ขอมขอบใจหลายๆ
แล้วก็ เอากบสะบัวพามาปิ้งกินกับตำหมักถั่ว
จะแม่นเลิศเลอ
ยุบผักขะแยง
อุ้ยมักถั่วกับ แช่เย็นข้างแน่
งาม แม่น
เลิศเลอแคปจอแล้ว แคปจอ
ออกแล้วหน้าหัวน่ะ
เดี๋ยวเสียรถเออเสียเอา
โอเค
สบายอีกเดี๋ยวได้พี่น้อง
รอบสองพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิลง
ดราม่านำกับเจ้าพี่น้องเลย
เดี๋ยวเราก็สิลงไปซอยบ่บอยกู้ข้าวกู้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งแล้วเฮ้ยลูกเธอมาจิกฉัน
บ่ได้จังไปจิกคนงามลูก
แม่น
หืมได้จังสร้างเหตุ
เบิ่งพี่น้อง
เธอเดียวเธอเดียวจิก
พี่น้อง
ลูกเพิ่น
เธอเดียว
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องเม่นะพี่น้องแล้วก็ช่องเจโบ
โดยขอบพระคุณล่วงหน้า
พวกนางกะทุ่มเท
ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย พวกนางกะทุ่มเทแบบ ทั้งกายทั้งใจเมื่อวานนี่ก็พาเกี่ยวข้าวกัน บอกให้เมื่อกับบ่เมื่อจนมือทำกัน
เมื่อทำกัน
ขอบมกขอบใจหลายๆ
ก็ เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง
เฮาแซ่ไปแล้วในชุมชนของเฮานะหลายคนก็สิเห็นอยู่ดอก ติดตามแล้วก็ได้ละเฮ้ย
จักเด้ลืมเบิ่ง
เอาเบิ่งนะแม่
มีแต่ไปเบิ่งทางอื่น
ก็เป็นน้ำใจเนาะพี่น้อง
มีแต่เบิ่งคลิปเธอนั่นแหละยังก็ได้
บ่าวบอยเพิ่ นช่วยเหลือเจโบเจโบก็ อยากเป็น ผู้ตอบแทนเพิ่นเนาะพี่น้องน้ำใจเพิ่นมีให้เฮาเนาะ เล็กๆน้อยๆพี่น้อง
ฮัลโหลน่ะสัญญาณ
ซึ่งกันและกัน
แม่นมีหยังที่ซอยได้ก็ซอยเนาะพี่น้อง คัน
มีหยังที่ support ได้ก็ support
แม่น
ตัวเราเองก็คือกัน
834
นี่ขึ้น
มื้อเช้านี่18
ของเองแซ่หากระแสของได้หนี ต้องปล่อยอันคลิปเพลงลงไปวังเสาร์นี้
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหัวหน้าเป็นอย่างสูง ขอบคุณแล้วก็
ผู้ติดตาม
ขอบใจผู้ติดตามพร้อมเนาะ
เจ๊บ่แม่นผ่านแล้วบ่ของเจ้านะ
FC จักยังบ่ได้เบิ่งเหมือน
ชั่วโมง
จะว่าผ่านแล้วบ่จ๊ะ
บ่ผ่านก็บ่ผ่านก็ย้านเป็นมื้ออื่น
เดี๋ยวถาลุ้นนำกันนะพี่น้องสิผ่านหรือบ่ผ่าน ไปไปคำเลยเอาไปค้นเขาค้นน้ำ
ไปคนเขา ขอบใจหลายๆเด้อมักถั่วนี่
โดยเต็มใจ
ขอบใจหลายๆกบ
โดย
เจ้าของกบเจ้าของมักถั่ว
เห็นมันงามเนาะมักถั่วก็ดิตำพี่น้องแซ่บๆเดี๋ยวไปถาไปชมตอน บรรยากาศอยู่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ
มีสองนางที่ฮู้เพราะว่าเฮาเว้าสู่ฟังเมื่อวานนี้
โดย
แม่นซั่นนางก็สิงงเติบอยู่ดอกอะไรคืออะไรยังไงคือ
เซอร์ไพรส์ มากระเพาะเต็มๆเลยเนาะ
ไป แล้วก็แตกนี่เขาคือกัน
เข้าไป
<laughs> จนน้ำตาซึม
จนตาบวมพ่อแม่พี่น้องเลย
คันอยู่ผู้เดียวคันบ่มีเจโบนะข่อยไปแล้ว อหลี
จะลุกหนีออก ไปอึบไว้บ่
แบบ ไปอึบไว้
ไปอึบไว้
มันสิออกมาแล้วมันจ่อจ่อจ่อมา
แม่น
ซึ้งในน้ำใจของผู้ที่ช่วย
แม่นเนาะ
และก็ดีใจนำผู้ที่ได้รับ
นำผู้ที่ได้รับ แม่นความ
เฮาผู้บ่ได้รับ
ก็สาธุนำเพิ่นเนาะที่เพิ่นมีน้ำใจ
ดีใจ
ช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากก็ให้เพิ่นบุญค้ำนำสู่เนาะ ก็ถ้าไปชมบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันก็สิค่ำแล้วเดี๋ยวสิบ่ทันพระทันพ้นไปซะแม่
บ่ายสอง บ่ายสอง
บ่าย 2แล้วบ่
มาเบิ่งก่อนสิเบิ่งให้
บ่าย 2
เฮาก็ลงมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องมาซอยเพิ่นกู้ข้าวพี่น้องเอ้ย เนาะมาเห็นยูทูบเบอร์ชื่อดังพี่น้อง
สบายดีสบายดีบัดสุขุสุคนพี่น้องจ้า
บ่าวมี
เจโบก็มาซอยลายมือแล้วพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็ว่ามาคนเข้าซอยเนาะ
โดย โดย มากู้ข้าวซอยเพิ่นพี่น้อง
กู้เข้านี้ฝนตอนนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนอยู่
โดย เพิ่นมาซอยเพิ่นฮุบข้าวพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวทีมมัดก็มัดเดี๋ยว
<laughs>
คนเข้าก็คนอยู่
โดย
เข้าก็ แห้งอยู่กับบ่แห้งปานใด
แดดบ่แห้งเนาะมื้อนี้เนาะบัดครึ้มบัดแดด
ตอนเช้าเด้
มื้ออื่นนี่ก็สิบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย ก็อยากมาซอยเพิ่นเนาะ
เพิ่นก็สิเกี่ยวข้าวเพิ่นก็ซุมื้อนี่ก็ต่างคนต่างยากเนาะพี่น้อง
โดย โดย
มื้อนี่ก็ ข้อยก็อาจจะค่อยสิได้มื้อเกี่ยวข้าวอยู่พุ่นบ่จัก พอทับพี่ทั้งพี่มันยังบ่หลายก็สิมาอยู่พุ่นเพราะยังเหลือแต่แถวพุ่น
มื้ออื่นนี่สิพังเบิ่งเถื่อพายุเข้าก็สิได้ หยุด
เนาะ พังเบิ่ง
<laughs> พังเบิ่ง
คือเกี่ยวข้าวแต่ละมื้อพี่น้องตื่นมาถ้าเห็นแสงแดดจังได้ลงไปเกี่ยวคันมืดฟ้ามืดฝนก็บ่ได้เกี่ยวเพราะว่าพายุเข้าเขาเจ้าว่า
แม่นต้องเบิ่งก่อนเนาะ
เบิ่งสถานการณ์ก่อน
<laughs> ต้องเบิ่งสถานการณ์ก่อน จึงได้ลงมือเนาะพี่น้องสิลงมือแต่เด็กก็บ่ได้ยันพ้นหำ
จังซี่ล่ะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาตื่นมาก็อยู่หน้าภายหน้ามันนอกจากแบบว่า หมอน้อยๆนะ เอ้ย
เจ้าก็เฮ็ดเป็นเนาะเฒ่า ลูกผู้ใดเด้ขึ้นเป็นตาแพงแท้เด้
ผู้ช่วย ผู้ช่วยคือจับรวมๆกันแล้วเขาเจ้ามัด
เจ้าคือเก่งแท้อ้ายอัน เก่ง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 เป็นเวียกเป็นงานเนาะ คือเก่งแท้เฒ่า ปาดเบิ่งแหน่พี่น้อง ตาสะอ่อนอุ้ยฮุบเอาหมดลูกหลา ตาแพงแท้
เจ้าคือบ่เอาตอกมามัดเหรอ มัดเป็นอยู่
<laughs>
บ่เป็น
มัดบ่เป็น โอ้ อยู่หน้าเจ้าก็เห็ดบ่ เออ จะเห็ดซอยไผ จะเห็ดซอยไผอยู่หน้าเจ้าน่ะ บ่ จะเห็ดซอยแม่เจ้าบ่ก็พ่อเจ้าบ่ โดย โดยนะแม่ลูก เก็บมันหมดก็ลูก นั่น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  เอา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  ว้าเท่าพี่น้องเอ้ย เห็ดคำใหญ่โลดว่าซะพี่น้อง บักหลาฮุบเอาให้หมดเด้อลูกหลาเด้อ บักหลากลับมาเก็บอีกลูกหลาให้มันเบิด ตาแพงแท้ น้อยๆก็เป็นการเป็นงานพี่น้องเอ้ย
แล้วเราบอกฮะ บ่ แล้วแล้ว แล้วแล้ว
เบิ่งพี่น้อง ฮุบข้าว บักหลาฮุบเอาให้หมด ฮุบดีๆลูก ฮุบดีๆ ค่อยๆฮุบลูก ค่อยๆฮุบลูก บ่ต้องฟ้าว ค่อยๆ จักปีแล้วนะ จักขวบนะ อ่ะ อุ้มมาลูก บักหลาจะโง่ไปเก็บไม้ ว่าไปเบิ่งว่าบักหำน่ะ เก็บข้าวเบิดบ่
ใส่มัดใหญ่แท้นี่เหรอ บ่ เออ สิมัดได้ติ ฮะ สิมัดได้ติ
<laughs> ตอนนี้บ่มีกระหนังนะพี่น้อง สบายดี สบายดีพี่น้อง
พี่น้องจ๋า
<laughs>
มื้ออื่นเจโบก็บ่ได้มาแล้ว เพิ่นก็สิเกี่ยวข้าวเพิ่นพี่น้อง
โดย
จังได๋ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดเข้าไปเบิ่งไปชมช่องเพิ่นเด้อ
ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นอีกคนหนึ่งที่กำลังก้าวมาอยู่ตรงนี้พี่น้องจ๋า
โดย
ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เพิ่น เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ผ่านกฎ
ยังจ้า
ก็ซอยเบิ่งเพิ่นแหน่
ซอยเชียร์ซอยดันเจโบหน่อยเนาะพี่น้อง พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป นะได้ลูกนะ นะ เออ ขาวลูกนะ ตอนนี้บ่มีก็นั่งพักผ่อนพี่น้องเอ้ย สงสัยสิเมื่อย
บ่แดดเนาะ
บ่แดด มัน
บ่แดด แต่ว่า
ครึ้ม
เอาอยู่เด้
แม่น
เอาฟ้าเอาฝน
หลายคนมัดก็ไวเนาะ เอาทางนี้ อยู่ทางนี้ดีกว่า เบิ่งพี่น้องบรรยากาศ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนสิรอดอยู่บ่นี่
บรรยากาศหลายคู่หลายคนพี่น้อง
มีกบอยู่ในห้องนี่ มาดูมึงดู
สาวจ่อยพี่น้องสบายดีเฮ้ย สาวจ่อยทำอะไรมัดข้าว
ทำไมพี่น้องมันข้าวจ้า
ผู้คนกับคนพี่น้องผู้มัดกับมัดผู้ฮุบกับฮุบเนาะ
แม่
ซอยกัน สบายดีเด้อเคยหลาเบิดสุขุสุคน น้องต้าบ่าวต้าพี่น้อง บรรยากาศเบิ่งในคุณนัวมาอยู่พุ่น
แต่บ่มีลม
เนาะอึ้งตึงอยู่เป็นตาสีมานโคบแล้วเนาะ เอาจอยสิกินข้าวกลางเว้นดิหมอ มึงกะกินบ่เฮ้ย บ่ยัน
มันน่ะแก้บ่หอมจ้า
เอาใหม่เฮ้ยเอาใหม่เองเชียวถ่ายหูปนี่เฮ้ย <laughs> เอาตายคักๆบาดนี้ ตายคักๆเขาจะเอาไปงัด <laughs> เฮ้ยมึงคือโป๊บเฮ้ย มึงคือโป๊บบ่ โอ้ยตัวย่านบ่เฮ้ยบ่ ย่านเบาตาละพี่น้องเจอของแท้เป็นไงเฮ้ย เจอของแท้แล้วเป็นไง <laughs> แม่นติเฮ้ย
น้ำก็บ่มีพี่น้อย
ข่อยหากินน้ำเบิ่งได้นี่ ข่อยหากินลงไปเล่น2 ลิตร
บางเทื่อน่ะบ่ฮู้เตื้อมันขับ
โอ้ยมีแต่ของตาย จะฮู้บ่ค่อยลูกจะคนเลย
เดียวเดี๋ยวเฮ็ดน้ำ พ่อน้ำ
<laughs> พี่น้องเอ้ยว่าในได้บาตาสิสู่สาวจอยได้อยู่บ่พี่น้อง
นอกจากสิอุ้มเข้าป่าเลย
อุ้มเข้าป่าเลย
ญาติแท้ บ่มันฮู้ใหญ่ดอกก็สิญาติน่ะมันเกี่ยงมันฮู้ใหญ่
ระวังงูสัตว์ออกมาเด้อ
ระวังโลด
ว้าย
ลีได้ ให้เทิงมันมีข้างงูเห่าอยู่ว่า
งูเห่างูเหลือมบ่จัก
พูดแล้ว คันหูใหญ่แล้วมัน
สำบายดีพอน้องไข่ดาวเนาะ เพิ่นก็มาซอยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ยซอยเวียกซอยงานกำนันบอย โดย
งานเด้อแล้วก็พี่น้อง ที่ช่วยลูกค้าขอให้มีแรงร่ำ
โดย ดีละอายเอ้ยมีผู้ซอยเรือเจ้า ก็ดีใจนำเจ้า
ดีแล้วก็ อดทนเอา
โดยสู้สู้
สู้ไปวันแล้วก็
สู้อ้ายเอ้ย
โดยนอกจากที่บุญคุณที่แม่ให้มาจาก ขาเป็นสิ่งที่ว่าจดจำเป็น
สิบ่ลืมเนาะผู้เพิ่นใจดีที่เพิ่นซอยเรือเนาะ
เบิ่งแยงมาตลอดมีแต่ว่า
แม่น เจ้าก็ทำความดีให้สังคมเนาะ
โดยก็มีแต่ให้พี่น้องทุกคนว่าทั้งคนทั้งพี่เลยก็ดอก ให้ร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ
อย่าเบียดเบียนเด้อพี่น้อง
โดยสาธุอ้ายก็อยู่ดีมีแฮง
โดย
เป็นเสาหลักของครอบครัว เฮ็ดแต่สิ่งดีๆ ให้สังคมได้เห็นเนาะ ให้เพิ่นภูมิใจกับการที่เพิ่นได้ช่วยเหลืออ้ายเนาะ และครอบครัว
โดย ขออนุญาตเด้อ
โดย โดย เพิ่นก็ช่วยมัดข้าวมัดน้ำ มาช่วยบ่าวบอยเฮ็ดเวียกพี่น้อง
อยู่ สังเกตหน้าตาไอ้กี้น้อยบ่ค่อยดีเลยเดี๋ยวนี้ แม่นฮู้นำหัวบ่จ้ะ
ยายเพิ่นว่า ห้วย เพิ่นว่ามาเกี่ยวข้าวเกี่ยวไปเกี่ยวมา เพิ่นว่าเห็นงูเห่าในไสก็พี่น้อง เพิ่นว่า เมื่อวานนี่
เห็นงูเห่าในไส
เด้ๆ เพิ่นว่า
เดี๋ยว ข่อยมาบ่ทันบ่จ๊ะ
ตัวบักใหญ่เพิ่นว่าเมื่อวาน
โอ้ โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกหม่องทุกบ่อนที่เข้ามา บ่าว โดย ขอบอกขอบใจหลายๆ ก็ฝากติดตามช่องเจ๊โบ แล้วก็ช่องบ่าวต้านี่เด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกหม่องทุกบ่อนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมเนาะ เจ๊โบ พ่อน้องไข่ดาว เคยหล่าบ่าวต้า สิได้ลาพ่อลาน้องลง ลาพ่อแม่พี่น้องลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี